สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับครูกิ๊กกันอีกนะคะ วันนี้ครูกิ๊กจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องกิจกรรมวันลอยกระทง กิจกรรมที่ทำในวันลอยกระทงจะมีอะไรบ้าง ตามครูกิ๊กมาเลยค่ะ 1. การทำความสะอาดแม่น้ำ ลำคลอง เช่น ขุด ลอก คูคลอง 2. การทำบุญทำทานที่วัด หรือตามสถานที่ต่างๆ ที่เปิดรับบริจาค 3. การปฏิบัติธรรม การฟังเทศน์ การสวดมนต์ และการนั่งสมาธิ 4. การประดิษฐ์กระทง ตกแต่งกระทงด้วยดอกไม้ให้สวยงาม 5. การจัดกิจกรรมการประกวดต่างๆ เช่น การประกวดกระทง การประกวดนางนพมาศ 6. การปล่อยโคมลอย 7. การจุดดอกไม้ไฟ ประทัด หรือพลุ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลอง เทศกาลลอยกระทงเป็นประเพณีที่จัดขึ้นเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์และขอขมาต่อพระแม่คงคา เพื่อรักษาขนบธรรมเนียมของไทยไม่ให้สูญหายไป รู้ถึงคุณค่าของน้ำหรือแม่น้ำลำคลอง และเป็นการได้ทำกิจกรรมร่วมกันกับคนที่รัก และคนในครอบครัวของเรา เด็กๆ คะ วันนี้ครูกิ๊กก็มีเกมตามหาภาพมาให้เด็กๆ ได้ลองเล่นกันด้วยนะคะ เด็กๆ ช่วยครูกิ๊กหาภาพกระทงให้เจอ แล้วบอกครูกิ๊กว่ามีกระทงทั้งหมดกี่กระทงนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ เด็กๆ เห็นกระทงกันหรือยังเอ่ย เอ๊ะ อยู่ตรงไหนบ้างนะ ครูกิ๊กเฉลย ในภาพนี้มีกระทงทั้งหมด 5 กระทงค่ะ เดี๋ยวเรามานับกระทงช่วยกันนะคะเด็กๆ 1 2 3 4 5 มีทั้งหมด 5 กระทงค่ะ เด็กๆ เก่งมากๆ เลยค่ะ วันนี้เด็กๆ ก็ได้เรียนรู้กิจกรรมวันลอยกระทงกันไปแล้วนะคะ ครูกิ๊กขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
เราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง